จังหวัดสมุทรสงคราม ตั้งอยู่ภาคกลางตอนล่างของประเทศไทย ห่างจากกรุงเทพมหานคร หกสิบห้า กิโลเมตร มีพื้นที่ สี่ร้อยสิบหกจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สองแสนหกหมื่นสี่ร้อยสี่สิบ ไร่ มี สาม อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอบางคนที และอำเภออัมพวา สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรสงคราม ตั้งอยู่เลขที่ สิบแปดทับหนึ่ง ซอยบางประจัน ถนนเอกชัย ตำบลแม่กลอง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม จำนวนบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบหก คน ประกอบด้วย ข้าราชการ สิบเจ็ด คน ลูกจ้างประจำ สาม คน และพนักงานราชการ หก คน โดยแบ่งโครงสร้างองค์กรเป็น ฝ่ายบริหารทั่วไป กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ กลุ่มตรวจการสหกรณ์ และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ หนึ่ง กลุ่ม มีสหกรณ์ในความรับผิดชอบ ยี่สิบหก สหกรณ์ ดำเนินกิจการ ยี่สิบสี่ แห่ง แยกเป็นสหกรณ์การเกษตร เจ็ด แห่ง สหกรณ์ประมง สาม แห่ง สหกรณ์ออมทรัพย์ หก แห่ง สหกรณ์บริการ หก แห่ง และสหกรณ์เครดิตยูเนียน สอง แห่ง อยู่ระหว่างชำระบัญชี สอง แห่ง เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ หนึ่ง แห่ง และสหกรณ์ร้านค้า หนึ่ง แห่ง ในส่วนของกลุ่มเกษตรกรในความรับผิดชอบ จำนวน สอง กลุ่ม เป็นกลุ่มเกษตรกรทำสวน หนึ่ง กลุ่ม และกลุ่มเกษตรกรทำนา หนึ่ง กลุ่ม ผลจากการแนะนำส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สหกรณ์ ยี่สิบสี่ แห่ง สามารถปิดบัญชีได้ทุกแห่ง มีผลกำไร สิบเจ็ด แห่ง การประเมินมาตรฐานสำหรับสหกรณ์ที่จัดประชุมใหญ่แล้ว สิบสี่ แห่ง ผ่านเกณฑ์มาตรฐานทั้งหมด สิบ แห่ง การประเมินด้านการบริหารการจัดการด้านการควบคุมภายใน อยู่ในระดับพอใช้ขึ้นไปทั้งหมด ยี่สิบสาม แห่ง กลุ่มเกษตรกร สอง แห่ง สามารถปิดบัญชีและมีผลกำไรทั้งสองแห่ง ประเมินมาตรฐานสำหรับกลุ่มเกษตรกรที่จัดประชุมใหญ่แล้ว หนึ่ง แห่ง ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ปริมาณธุรกิจของสหกรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แยกตามประเภทธุรกิจดังนี้ ธุรกิจรับฝากเงิน หนึ่งพันหกสิบสี่ ล้านบาท ธุรกิจสินเชื่อ สองพันเจ็ดสิบ ล้านบาท ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย หกสิบเก้า ล้านบาท ธุรกิจรวบรวม หกจุดห้า ล้านบาท ธุรกิจแปรรูป หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท และธุรกิจบริการ ยี่สิบ ล้านบาท สำหรับสหกรณ์ที่มีข้อบกพร่องจากการทุจริต และข้อบกพร่องด้านการเงิน จำนวน สอง แห่ง ได้จัดการให้แก้ไขข้อบกพร่องแล้ว อยู่ระหว่างการติดตามผล ส่วนสหกรณ์ที่ขาดทุน ได้กำหนดเป็นภารกิจหลักไว้ในแผนแนะนำส่งเสริมรายแห่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้แล้ว การขับเคลื่อนโครงการต่างๆ โครงการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสหกรณ์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสมุทรสงครามจำกัด ได้รับคัดเลือกให้เป็นสหกรณ์ที่มีการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการองค์กรและสมาชิกในระดับจังหวัด โดยสหกรณ์ได้ส่งเสริมให้สมาชิกนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปต่อยอดให้กับนักเรียนในโรงเรียนอีกด้วย การส่งเสริมธรรมาภิบาลในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้การบริหารกิจการของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายอย่างเป็นธรรม ทำให้ได้รับความเชื่อถือ สามารถลงทุนและเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่าย มีเจ้าหน้าที่สหกรณ์ที่ดี มีความสามารถ รักองค์กร เพิ่มการมีส่วนร่วมของสมาชิก และเพิ่มโอกาสในการสร้างความเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน เป็นที่ยอมรับในสังคม โดยได้ดำเนินการให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมส่งเสริมสหกรณ์ ในการส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์สู่ความเข้มแข็ง โครงการพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และธุรกิจชุมชน มีสหกรณ์เข้าร่วมโครงการ สี่ แห่ง ได้แก่ สหกรณ์ประมงแม่กลองจำกัด สหกรณ์ประมงบางจะเกงบางแก้วจำกัด สหกรณ์การเกษตรบางคนทีจำกัด และกลุ่มเกษตรกรทำสวนคลองเขิน ช่วยให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้รับการพัฒนาศักยภาพการดำเนินกิจการและธุรกิจให้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจชุมชนในระดับอำเภอ ผลิตภัณฑ์และสินค้าเกษตรได้รับการพัฒนาคุณภาพ เพิ่มมูลค่าสินค้า ตลอดจนการเพิ่มช่องทางการเชื่อมโยงการตลาด สินค้าเกษตรทั้งในและต่างประเทศ มีรายได้จากการดำเนินธุรกิจเพิ่มขึ้น สามารถขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ และสร้างสรรค์ขับเคลื่อนกิจกรรมทางเศรษฐกิจชุมชนได้ตลอดห่วงโซ่อุปทาน โครงการปรับโครงสร้างการผลิต การรวบรวม และการแปรรูปของสถาบันเกษตรกร รองรับผลผลิตทางการเกษตร ภายใต้แผนงานโครงการที่มีวัตถุประสงค์ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยา และฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้สนับสนุนผลักดันให้สหกรณ์ประมงแม่กลองจำกัด ได้รับเงินสนับสนุนเพื่อจัดหาวัสดุอุปกรณ์ เพื่อใช้ในกิจการของสหกรณ์ได้แก่ รั้วโป่งนิ่ม เครื่องปั๊มน้ำ เครื่องล้างลัง ลังทึบสลับซ้อน และรถบรรทุกสี่ล้อ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่ แสนสี่หมื่นห้าพันยี่สิบ บาท ทำให้สหกรณ์ประมงแม่กลองจำกัด เป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการสินค้าเกษตร ตลอดห่วงโซ่การผลิตในระดับชุมชน เกษตรกร สมาชิก และเกษตรกรทั่วไปในชุมชน สามารถเข้าถึงประโยชน์ในการให้บริการด้านอุปกรณ์ เครื่องจักรกล ในการรวบรวมรับซื้อ และแปรรูปผลผลิต สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรสงคราม ได้รับเกียรติบัตรจากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ให้เป็นองค์กรคุณธรรม ตามโครงการส่งเสริมชุมชนองค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภายใต้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่ หนึ่ง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่